ว้าว เก่งมากเลยลูกระบายในเส้น เก่งมากๆเลย
เป็น
เก่งมาก หน้าต่อไป หน้าต่อไปลูก อ่า โอเค
ว่า
วัวระบายในเส้นสิลูกแม่บอกแล้วไง ระบายในเส้นยังไง
เนี่ย
อ่า ตามัน ทำไมวัวตาสีแดงอะลูกฮะ
วัวตาสีแดง
อืม เปลี่ยนสีด้วยสิลูก ต้นหญ้าสีเขียวไหม เนี่ยต้นหญ้าสีเขียว ระบายในเส้นที่แม่บอก เก่งมาก
มีสองนิ้ว
อ่า ต้นหญ้าสีเขียวนี้ด้วย สีเขียวนี้ด้วย
แม่
แม่ เอา yellow yellow ระบายกระดิ่งมันสิลูก กระดิ่งมันเนี่ย กระดิ่งอ๋อเปลี่ยนสี yellow สิลูก ระบายกระดิ่งมัน
โน เย
กระดิ่งก้องเก้งก้องเก้ง ระบายในเส้นนะ
Just blink.
เก่งมากเลย
อาวาอา ตรงนี้หายทางเดียว
แล้วก็ปิดฝาด้วยลูก
อาวา อาวา
ปิดฝาก่อน อุ้ยใครระบายสีฟันฮิปโปเนี่ยสวยมากเลย
อา
โอ้ยดูสิระบายในในเส้นเนี่ยเห็นไหมสวยมากเลยอะ ปิดฝาได้เปล่า ต่อไปสี yellow อ่า หูมันลูก ข้างนี้ด้วยยังไม่เสร็จเลยข้างนี้ ไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปจับระบายอย่างเดียวห้ามจับ โอเคเก่งมาก
อา
อ่าผิดทางเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อา
เปลี่ยนเร็วเปลี่ยนเร็ว เอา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  อ่าฮะเสร็จแล้วใส่เลยลูกเสร็จแล้วพอแล้ว เอาสิบูระบายเท้ามันสิลูกเท้ามันอะเห็นไหมมีสี่เท้าอะ มีเท้าสี่ข้าง ระบายในเส้นลูกอ่านิ้วอ่าเสร็จแล้วอันอื่นด้วยนิ้วอื่นด้วย
นิ้ว นิ้ว
ใช่ลูกนิ้ว อีกอันหนึ่ง
นิ้ว
อีกอันหนึ่งยังไม่ระบายเลยอ่ะ
นิ้ว
ใช่ลูกนิ้ว เสร็จเปลี่ยนสีดีกว่าใส่ปิดฝาก่อนลูกปิดฝาก่อน
อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ปิดฝาก่อนปิดฝาก่อน ห้ามใส่นะ ปิดฝาก่อน
อ้า
โอเค ใส่กล่องยังไงแม่สอน ใส่กล่องยังไงลูกเสียบทางไหน
อัน
ตลกและทางไหน
อ่า
แกล้งแม่เหรอ
อื
สีพิงค์เอาไปแล้วต่อไปเราเอาสี
ม
red ดีกว่า เสียบไว้เสียบไว้จะเอาสี red แล้ว เสียบทางไหนเสียบทางไหนอ่าฮะนั่นละถูกต้อง
ไม่ได้อ่ะ
เราปล่อยไว้อย่างนั้นแหละลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ทำเอง ระบายสี red หางมันไหมหางมันดีกว่า หางมัน อืมอืมอืมปั๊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 ม เป็นจะ ระบายหางให้เสร็จก่อนสิ โอ้โห เก่งมากเลย ว้าว ปิดไว้
เนี่ย